สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำวิธีตัดหญ้านะครับ ตัดยังไงให้กองนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็เลือกใช้ใบตัดที่เหมาะสมนะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นหญ้าสั้นนะครับ หญ้าสั้นแบบโน้นนะครับ นี่นะครับ ที่บนคันนาเนี่ยนะครับ ก็ใช้ใบวงเดือนแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นตามทุ่งนานะครับ นี่นะครับที่ตัดกองๆไว้โน่นนะครับ ตามทุ่งนาก็แนะนำเป็นแบบนี้นะครับ เป็นใบแบนนะครับ ใบแบนจะตัดได้เร็วกว่าใบวงเดือนนะครับ ใบวงเดือนแนะนำเป็นหญ้าสั้นนะครับนี่นะครับ สั้นแบบนี้นะครับ แบบนี้ถ้าเอาใบแบนตัดนะครับ มันจะกระจายหายหมดนะครับ ถ้าตัดใบแบนนะครับ มันตัดโดนรอบหนึ่งแล้วก็ อีกรอบ เนี่ยนะครับ มันโดนตรงนี้แล้วอีกรอบมันก็จะมาโดนข้างบนนะครับหญ้ามันก็จะไม่เหลือนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตัดให้ดูนะครับ ใบวงเดือนก็แนะนำเป็นใบประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องมีหัวนะครับ มีหัวค่าใบมันจะไม่ค่อยทนนะครับ เวลาโดนหินโดน เศษอะไรมันหัวมันก็จะแตกนะครับ ถ้าแบบนี้ก็ มันเจียได้นะครับ ฟันก็ประมาณนี้นะครับ ตัดดีนะครับ แต่ฟันเยอะกว่านี้ก็ขี้เกียจเจีย นี่นะครับ เดี๋ยวมันจะไปตัดให้ดูนะครับ ตัดตรงโน้นนะครับ เริ่มที่ เอาใบเบนตัดให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ เริ่มต้นจากการใช้ใบแบนตัดก่อนนะครับ จะตัดให้ดูนะครับ ช่วงวงตรงนี้นะครับ ใบแบนนะครับ ก็จะตัดประมาณนี้นะครับ รู้สึกว่ามันจะกระจายนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นใบวงเดือนบ้างนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนใบวงเดือนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะตัดให้ชมตรงนี้นะครับ ขออนุญาตเก็บเศษไม้ออกก่อนนะครับ นี่ครับเปลือกไม้ยูคาที่ทำรั้วนะครับ เวลาตัดนะครับ เวลาตัดให้เอียงใบมีดนิดหนึ่งนะครับ เอียงลักษณะนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เวลาตัดเอียงใบมีดนะครับ เอียงลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ปัดให้มันเร็วๆหน่อยนะครับ แล้วมันก็จะมากองแบบนี้นะครับ ดูนะครับ กองนี้ที่เป็นใบวงเดือนนะครับ หญ้าก็จะออกมา ไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่นะครับ มาดูกองนี้บ้างนะครับ กองนี้ได้นิดเดียวนะครับ กองที่ใช้ใบแบนนะครับ เดี๋ยวเปรียบเทียบกันเลยนะครับ นี่นะครับ ตัดหญ้าเท่ากันนะครับ ใบวงเดือนดีกว่าแน่นอนนะครับ สำหรับหญ้าสั้นนะครับ แต่ถ้าเป็น ตัดตามทุ่งนานะครับ ตัดตามทุ่งนาแนะนำให้เป็นแบบใบแบนนะครับ มันจะตัดได้เร็วกว่านะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณครับ